อยู่กับแม่
เดี๋ยวปิดเทอมก่อนเดี๋ยวแม่ไปรับมาเอาไหม
เอาอยู่อยากอยู่บ้านน่ะ
อยากอยู่บ้านใคร
แม่อยากอยู่บ้านแม่
โอ้คิดถึงแม่เหรอ
อยากอยู่กับแม่
เนี่ยค่ะนางสาวแคทริยาทองคนทาคุณแม่ที่มีอาชีพไรเดอร์นะคะหลังจากที่เธอเสร็จสิ้นภารกิจตระเวนขี่รถหาเงินส่งอาหารให้กับลูกค้าเธอก็จะมานั่งอย่างนี้ค่ะวิดีโอคอลโทรกลับบ้านที่จังหวัดเพชรบุรีเพื่อคุยกับลูกวัย5 ขวบเธอบอกว่าคุยทุกวันเลยนะคะเธอเปิดใจกับทีมข่าวไทย PBS โดยบอกว่าเหตุผลที่จำใจต้องห่างจากลูกสาววัย5 ขวบแล้วก็ฝากไว้ให้ตากับยายเป็นคนเลี้ยงเนี่ยค่ะอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีเพื่อที่จะทำทุกอย่างยึดอาชีพไรเดอร์ขี่รถส่งอาหารรับลูกค้าเพื่อหาเงินส่งไปเป็นค่าเล่าเรียนค่าขนมให้กับลูกในฐานะที่เธอเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ
แอบสงสารลูกเหมือนกันแต่ก็ทำยังไงได้เนาะก็ต้องมาทำ
เลือกเงิน
ค่ะ
อา
เรื่องเงินคือ
เลือกเงินเราต้องเลือกเงินไว้ก่อน
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม อา
คือถ้าเกิด คือทุกอย่างมันก็ขับเคลื่อนด้วยเงินเพราะว่าอยู่ที่บ้านอ่ะมันไม่รู้จะทำอะไรอ่ะพี่เหมือนแบบค่าแรงมันก็น้อยเนาะคนต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยเข้ากรุงเทพมา ก็ที่แรกเริ่มแรกคือเป็นรปภ.ก่อนเลยเป็นรปภ.เป็นลูกน้องแล้วก็มาเป็นหัวหน้าแล้วก็ออกมาเพราะว่าหนูคิดว่ามันไม่อิสระมันเป็นเหมือนแบบว่ามันต้องไปทุกวันไม่มีวันหยุดเลยราชการวันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรไม่มีเลย
อืม
หนูก็ซึ่งหนูก็ไม่ได้กลับบ้าน
ครับ
ค่ะก็เลย เปลี่ยนเพื่อนหนูวิ่งไรเดอร์อยู่เขาก็เลยชวน
คุณแม่ไรเดอร์คนนี้ยังเปิดเผยอีกนะคะว่าถ้าเทียบสัดส่วนผู้หญิงที่ทำอาชีพนี้ก็ถือว่าน้อยค่ะคิดเป็นร้อยละ 14 ที่สำคัญยังมีความเสี่ยงในการขับขี่บนท้องถนนทำงานแข่งกับเวลาบางวันขี่รถจักรยานยนต์รวมระยะทางกว่า100 กิโลเมตรค่ะคุณผู้ชมแต่สิ่งที่เธอจะคำนึงถึงตลอดเวลาในการทำงานก็คือกำลังใจจากลูกสาววัย5 ขวบที่ยังรอเธอกลับบ้านซึ่งถือว่าเป็นกำลังใจสำคัญในการทำงานหาเงินแม้ว่าจะเป็นช่วงวันหยุดยาววันแม่ก็ตามค่ะ
ก่อนออกจะวิ่งงานอย่างเงี้ย
ครับ
ก่อนที่จะวิ่งงานก็คือบอกหนูวิ่งงานก่อนนะอะไรเงี้ยก็จะบอกที่ทางบ้านทางแม่
ครับ
แล้วแต่ว่าลูกอ่ะไปโรงเรียนตั้งแต่8 โมง ตั้งแต่7 โมงครึ่ง8 โมงเงี้ยเขาก็ไปโรงเรียนแล้วพอกลับมาบ่าย 2บ่าย 3เขาก็จะโทร
อาเมื่อกี้มีเสียงงอแงด้วย
ค่ะ
<chuckles> คิดถึงแม่
<laughs> คิดถึงมันชอบเป็นอย่างนี้แหละ
อา
<laughs> ลูกสาว
อา
เอาอะไร เอาเค้กโอเค เดี๋ยวแม่ลงไปบ้านนะวันที่25
แม่ไม่ได้ไปบ้านวันแม่นะคะแต่ว่าแม่บอกลูกแล้วว่าแม่จะกลับบ้านวันไหนเชื่อว่าลูกเนี่ยต้องนับวันรอแน่ๆนะคะแม่จะกลับบ้านวันที่
ครับ อืม ครับ
25 นะคุณผู้ชม คุณแม่ไรเดอร์คนนี้ยังเปิดเผยนะคะว่าไม่ได้กลับบ้านช่วงเทศกาลแต่ว่า 25 เนี่ยที่ต้องกลับเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เอาเค้กหรือเอาไก่
เป็นวันเกิดของลูกสาว
อ๋อ
ก็เลยบอกว่า 25 จะกลับนะ
เอาอะไร
เพราะว่าเป็นวันสำคัญของลูกก็เตรียมเค้กวันเกิดแล้วก็ไก่ทอดของโปรดค่ะเพื่อเป็นการชดเชยที่เธอไม่ได้กลับบ้านในช่วงวันหยุดยาวนี้ด้วยนะคะ
เอาเค้กโอเค เดี๋ยวแม่ลงไปบ้านนะวันที่ 25